อยุธยาไร่ละสามแสนสองมันกว่าจะหาได้นี่มันยากเย็นนะยาย
มันจะบ้ากันไปใหญ่กันแล้วเฮ้ย
ทำเลดี
เออ
จริงมีอนาคต
เออ
อ่ะเขาบอกไว้เลยไฟฟ้าไม่มีน้ำไม่มี
เออ
ถนนก็ดิน
ไฟฟ้าน้ำประปาแต่น้ำในการเกษตรเพียบ
อืมใช่ <laughs> คือติดคลองใช่ไหม
เออยายไม่อยากจะเอ่ยขยับไปนู่นไรละห้าล้านห้า
เออน่ะตรงนั้นน่ะล้านห้าอ่าแปลงเนี้ยคือห่างจากโรงพยาบาลบางปะหันอยู่ประมาณ
ประมาณสามถึงสี่กิโล
สามถึงสี่กิโลเองคุณผู้ชมแล้วมันกี่ไร่อะยาย
เออ แปดไร่
แปดไร่เต็มเป็นโฉนดหรือเปล่า
ถนนคุดแดง
อ่าว่าอยู่ว่าทำไมถูกๆอ่ะคือราคาดีแน่นอน
แบ่งแยกเรียบร้อยแล้ว อ่า
คือเราขายข้างๆขายไปแล้ว
ขายหมดไปแล้ว
หกไร่อะข้างๆขายไปแล้ว
อ่า
คือแล้วมันเป็นที่ที่ดอน
ไม่ใช่ที่ตาบอด
เออไม่ใช่ที่ตะบอดแล้วก็เป็นเป็นที่ดอนคุณผู้ชมดูข้างๆอ่ะเห็น
ต่ำกว่าเป็นเมตร
เออเห็นเห็นท่อไหมข้างข้างหัวพาดพาดมันที่แปลง
เออ
ที่จะนำเสนอแต่ว่าข้างล่างอ่ะมันพาดลงไปข้างล่างมันต่ำกว่าเป็นเมตรนะ
ท้ายท่อมองไม่เห็น
ถูกต้องคือของเราว่าสูงเลยเท่าๆกับถนนดินข้างหน้าเนี่ย
เออ
เห็นไหมแล้วไฮไลท์มันอยู่ตรงนี้อบตนี่
อบตอะไรวะ
นี่อบตเสาธงนี่เห็นเปล่า
มันยังสร้างไม่เสร็จนะเฮ้ย
คือมันกำลังสร้างแล้วเนี่ยตอนเนี้ยที่เราถ่ายอยู่เนี่ยกำลังสร้างยาย
อ๋อ ยายก็นึกว่าใครก็มาสร้างคอนโดอะไรวะไม่ใช่ใช่ไหม
ไอ้ตรงอบตอยู่ตรงนั้นน่ะก็คือ
ไฟฟ้ามาตรงนั้นแล้ว
ไฟฟ้าอยู่ตรงนั้นแล้วก็ไอ้ถนนเส้นหน้าที่เห็นรถผ่านปะ
รถ ตะเบิ้มนะตะเบิ้ม
อ่ายาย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 จวนยายจวนตะเบิ้มนั่นแหละ
อันน่ะไปคู่กันนั่นน่ะใช่ปะวะ
เออ คือมันเป็นถนนเส้นที่ว่าเราเลี้ยวซ้ายออกไปบางปะหันสี่แยกวันนาคอะตรงนั้นเลยนะมันเป็นถนนเส้นหน้าหน้าวัดทางกลางตรงนั้นแหละ
เออเออ อ่า
วัดทางกลางเออคือสามร้อยสี่ร้อยเมตรเราก็ถึงเส้นหลักแล้ว
ใช่รถตู้ก็ผ่าน
แล้วยิ่ง เออรถตู้ผ่านอยู่แล้วเข้ากรุงเทพออกกรุงเทพแล้วยิ่งอบตมาตั้งตรงเนี้ยความเจริญมันจะไปไหนยาย
เออ
ถ้าอบตเสร็จก็คงไม่ใช่ราคานี้
ไม่ใช่ครับ
ถ้าอีกห้า
แปดเก้าแสนนะ
ห้าปีเจ็ดปีสิบปีก็คงไม่ใช่ราคานี้แล้วถ้าอบตมาสร้างมีเลยที่ว่าคนอ่ะมันจะไม่มาเจริญอยู่ตรงปากซอยอย่างเงี้ย
เออ แล้วถนนเส้นนี้เองคิดดูว่าอบตมาแล้วถนนมันจะไม่สร้างเพิ่มเหรอวะ
เอออบตมามันจะไม่สร้างเพิ่มไหมถนนเส้นนี้อ้าวถนนดินก็จริง
อ่า อ่า
เนี่ยตอนนี้เสียเลยเป็นข้อเสียเลยถนนดิน
อ่ะ
มานี่คือเป็นหลุมเป็นบ่อแน่นอนเพราะว่าเป็นถนนดินแต่อย่างที่บอกเราก็แจ้งไปตามตรงเพราะด้วยราคา
ใช่ เออ
เออมันอนาคตดีจริงๆ
ใช่
อ้าวลมลมมาแก
เอ้ย
อ่าเรียบร้อยเอออ่ะบอกลมก่อนเลย
เออ
บอกบุญก่อนลมเนี่ยโคตรดี
เออ
ลมไม่รู้จะดีอะไรนะไม่รู้ได้ได้ยินเสียงลมปะ
มันเข้าไม้เราอยู่แล้วล่ะ
คือลมดีมากมันเป็นมันเป็นช่องลมจริงๆแล้วตรงเนี้ยนะไปนาหมดเลยเปล่า
เป็นน้ำหมดสิหน้ากว้างนี่ ทางถนนเนี่ยประมาณสักสามสิบห้าเมตร
อ่ะเนี่ยเสาเนี่ยไปจนถึงเสาเนี่ย
อ่า
สามสิบห้าแล้วลึกไปข้างหลังนะไปจนถึงเสานู่น
สามร้อยห้าสิบเมตร ข้างหลังจะบานออกนิดๆนะ
นู่น อ่าบานออกนิดๆเห็นไหมเห็นธงไหม
เออ ประมาณสี่สิบเมตรข้างหลังอะ
เออหน้าหลังเป็นคลองมันเลย
ใช่
เนี่ยน้ำคือมันได้มาจากแม่น้ำ
อ่า
อ่ะนั่นแหละได้ได้มาจากแม่น้ำลพบุรีนั่นแหละ
ใช่
นะหน้าหลังเป็นคลองมันเลยคือน้ำดีแน่นอน
อ่า
แล้วที่ไม่ต่ำ เออ
ใช่
เออที่ไม่ต่ำอ่าจะปลูกบ้านปลูกเบิร์ดก็ขุดบ่อแล้วมาถมถมเป็นฟุตซะหน่อย
เออ
แค่นั้นเองเนาะก็ฝากไว้ด้วยแล้วกันก็เนี่ย
อ่ะ
ไร่ละสามแสนสองแปดไร่ก็ตกเท่าไหร่สองล้าน
สองล้านห้าแสนหกหมื่น
เออเนี่ยทำเล
แล้วเจ้าของก็กระซิบมาบอกว่า ออกค่าโอนให้แสนหนึ่งเฮ้ย เป็นยังไง
เออ จบเลย
เออ
นะจบเลย
เออ
โอเคถ้าอยากได้ก็ติดต่อมาครับผม
อ่ะ
ไปแล้วของดี ชอบผลงานคุณภาพแบบนี้แล้วก็อยากขายได้ผมรับทำโฆษณาทั่วประเทศด้วยนะครับ